สิไปไสหือ มาห้าหอดเฮือนแล้วสินี่ปะ มีมยังคอยเว้ากันแซดมาเอ่ยฟังบ่ได้ <laughs>
บ่
จูจะไปข้ออยู่ใส่มาซะนะ
อ้าวแต่ยุ่งหูจ้า กูซาซาโล กูจอมโมย
โลปิ้งว่าอันเจ้าพาโลปิ้งไปเล่นผู้สาว
ติดไหม ตาสองสันเจ้าน่ะเอาไปติดไหม มาซองเบิ่งก่อนเด้อใส่ เอ่ยเบิ่งดู ยกขึ้นยิ้ม ยกขึ้นยิ้มโอเคนี่
เซออันเซอร์แปลงบ่เนี่ย
บ่ใส่เลย
ใส่มาอะไรเนี่ย
บ่ได้ไปให้บ่ ยังเลย
กำลังสิไปก็เราบ่ได้ไป มันก็มีสัญญาณอยู่บ่อนรักห้า บ่ได้แต่
สบายดีเนาะสบายดีเมื่อสุภูสุคนเลยเดี๋ยวพบกับน้องฟาร์มอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้น้องฟาร์มเองก็อยู่ที่ กลางทาง <laughs> บ่แม่นเนาะตอนนี้น้องฟาร์มเองก็กำลังเดินทางไปที่บ้านห้วยแกงนั่นเองเนาะทุกคนเนาะไปลิ้นกับน้องๆน้องนาล่าน้องอาเซงน้องป้าเยี่ยน้องป้าได้หลายๆคนเนาะทุกคนตอนนี้ก็มานี่เลยอันนี้นี่ก็คือทุ่งนาเนาะทุกคนนี่น้องฟาร์มก็หิ้วสิ่งนี้มาทุกคนน้องฟาร์มเฮ็ดเองกับมือเลยเนี่ยมาเบิ่งไกลๆเนาะทุกคนเนาะแหนบซาลีนั่นเองนี่ พบสิ่งนี้มาเนาะอันนี้ก็คือแหนบซาลีหรือขนมซาลีเนาะน้องฟาร์มเฮ็ดนึ่งสุกสดๆร้อนๆเลยน้องฟาร์มก็เลยหิ้วมาเอาไปตอนน้องๆเนาะให้น้องๆซีมคนละน้อยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าน้องฟาร์มก็เฮ็ดใดบ่หลายเฮ็ดบ่หลายใด <laughs> โอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องฟาร์มสิพาทุกคนเดินทางไปที่บ้านน้องๆกันเลยเนาะไป มาเอื้อยฟังบ่ได้
เนี่ย แต่แล้วดาว
เอื้อยมาฮอดหันเราได้ฮอดอันส่วนเขาหันเราเด้เราข้อความเจ้าหากับเขาเพราะว่ามันบ่มีสัญญาณเด้
อืม
แล้วมันเข้ามาแล้วเอื้อยก็ฟังบ่ได้
เอาค่อยห้ากาค่อยห้ากาลิ้นไป
เออแล้วเอื้อยก็ฟังบ่ได้คือกัน
อืม
จะเว้าหยัง
เพราะว่าคันไปน้องไปน้ำเมือง
คันบ่ไปเราสิไปในเมืองแล้วแล้วพอดีเลย <laughs> พอดีมาวันนี้รถตำกันเลย
อ้าวสิไปเทเนี่ย
บ่ฮู้แล้วแต่ว่าไปบ่ได้เด้
กาแวดาอุลกน้องนี่พอกะว่าบ่หาขี่ไปไกลแวดามันบ่ค่อยดีแล้วนะ
เออ
แวดาแบดอันนี้ก็แบดบ่กินนะ
ไปบ่ได้ก็บ่ไปแต่ว่าเอื้อยกับอัน
อืม
เอื้อยว่าสิไปเพื่อนไฟฟ้าน้ำหุ่งนี้มันน้อยนึง เจ้าก็สิไป ไปหั่นน่ะ
อื้อหือ
ไปถอยรถก่อนก่อนอื่นหมดน่ะ
น้องสิไปน้ำเมืองดิ
สิไปในเมืองตอนนี้แล้ว
อืม
บ่กลับแล้ว ผู้ใดอยู่เฮือนซะนะ
น้องเศร้าน้องเศร้ากับน้องหัวกันนะ
น้องสาวกับน้องหัวพ่อกับแม่จะดิ
อืม อืมไปให้มื้อแลงเนาะ
ไปให้มื้อเสาร์นี้แล้วตอนแลงสิมาหรือว่าไปได้หลายมื้อละ
บ่แม่นไปได้อ่ะ2 มื้อแล้ว
เออไปได้สองมื้อแล้วแล้วตอนแลงสิมาแต่ว่าอันนี้ก็คือสิไปในเมืองแล้วบ่ท่าแล้ว
อืม
บ่ลิ้นนำกันแล้วอ่ะไปก็ไป
<laughs>
ไป
น้องไปแล้วเด้อนะ
โอเค เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยไปลิ้นน่ะนะน้องเศร้ากับน้องลาวเด้อ
ไปในเมืองตลอด
ไปเอาเครื่องมาหอมก็ได้
แม่นบ่น้อแม่นบ่น้อ เราเจอกัน
เออ
ค่อยๆค่อยๆไปเด้อ ค่อยๆขับรถไป พอกันเห็นยังกิน
โอ้
<laughs> โอ้โหสัน ตกใจกำลังนั่งคักๆอยู่น่ะ <laughs>
ได้
เห็ดยังตำมะฮุ่งบ่
โดย
โอ้ตำมะฮุ่งกิน <laughs> น้องหัวยืนเฝ้า ตกใจวะ
โดย
<laughs> กำลังนั่งท่าคักๆเท่ๆอยู่เนาะน้องประดาน่ะโอ้ตำมะฮุ่งกินสองคน คือกินตำมะฮุ่งเสาแท้ คือ
อยากกินตอนนี้
อยากกินตอนนี้ <laughs> อยากกินตอนนี้ต้องได้กินเนาะ
เลย
<laughs> ตกใจ <laughs> น้องหัวกับน้องปะเดอ
สวัสดีค่ะ
มักนาวอยู่หันมีแล้ว
เหลือ
มักนาวเอามาแต่ไส้คือมักใหญ่แท้น้องปะดา
บ่บ่เป็นมะนาวอันนี้นะ
อันนี้เป็นมักหยังซะนะ
อันนี้มันเนาะ
มักเกียงติ
บอก
ไม่
มันเนา
มักนาว เอามาแต่ใส่มักนาวอันนี้
เอามาเดนลุม
ไปเก็บมาบ่มักฮุ่งนี่ก็ไปข้ออยู่ลุ่มนี่ว่ะ
เลย
อันเอื่อยมาเห็นมักฮุ่งบักหลายๆหั่นน่ะส้มต้นหั่นน่ะแม่นบ่
บ่
จูเจ้าไปข้ออยู่ใส่มาซะนะ
อ้าวแต่ยุ่งหูจ้า
ไม่เท่าอ่ะ
อ๋อไปข้อมักฮุ่งแม่เฒ่ามาตำ
โดย
มักนาวก็เอาจากแม่เฒ่ามา
โดย
แม่เฒ่าของน้องปะไดหรือของน้องหัว
ข่อย
ของน้องค่อย <laughs> น้องเจ้าอยู่บ่น้องเสียน่ะ
อยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเราอยู่เฮือน
อ๋ออยู่เฮือนแต่ว่าไปลิ้นแล้ว
เลย
บ่ได้ไปให้เนาะ ตำบักหุ่งสองคนเลย กินนำกันสองคนบ่ส่วนเอื้อยกินนำเลยติเอื้อยกินนำได้อยู่บ่
ได้
ได้
มาพอดีจังหวะพอดีเลยเนาะ มันคือบ่คือมักนาวเลย มันก็แม่นมักนาวอยู่ว่ะแต่มันก็หอมมักนาวเนาะ ตกใจเปลี่ยนฝั่งเลยเมื่อกี้นี้ยังนั่งอยู่ฝั่งนั้นอยู่ ตกใจแล้วหันมาทางนี้เลย <laughs> มานั่งอยู่ฝั่งนี้เลย ป้าโถสิใส่มักนาวหมดสองหน่วยพุ่นนะ มันสิผสมเกินไปบ่มันสิกินได้อยู่ติ
เรานี่อยากกินส้มเถอะ
อืมตั้งอันนี้มันกินตำส้มเด้เนาะบ่แม่นตำบักหุ่งเด้เนาะ <laughs> ตำส้มใส่มักนาวนะ น้องอาเซ็งไปยัง
บ่รู้
บ่ฮู้เลย
เอาไม่รู้จะยากหรอ
แต่ละมือลิ้นนำกันแต่สองคนนี่แหละเนาะพวกเจ้าเนาะ แม่นบ่ น้องพระจันทร์เดี๋ยวบ่มาลิ้นนำว่ะ
เราไปให้
อ๋อน้องพระจันทร์ไปให้
อยากขนาดว่านำพ่อ
แกงจุเจ้าก็มี น้องมาลีเนาะน้องมาลีก็เอาผัวแล้วน้องพระจันทร์ก็ไปให้แล้วเหลือแต่สองคนนี้แหละเนาะ หรือว่ายังมีอีกอยู่
อีไล่เรือเข้าไปให้
อ๋อมีแกงล่าอยู่แต่ว่าเข้าไปให้หมดแล้วก็เลยลิ้นนำกันแต่สองคนนี้ น้องไปเยี่ยก็ไปให้แล้วอ่ะ
โดย
มือเสาร์นี้คือว่ายังลิ้นโทรศัพท์อยู่ห้าก็ไปปะ หรือว่าจุเจ้าบ่ได้ไปห้า บ่ฮู้ <laughs> บ่ฮู้ โอเคบ่ฮู้ก็ตำบ่ฮู้ต่อไป
ไม่กลัวมันจะกองแล้ว
บีบมักนาวกันน้ำลายไหลเอ้ยฟาร์มเข้าไปเบิ่งก่อนเด้อ มึงดูนี่ มันบ่มีน้ำเนาะ
อืม
ดิมันบ่มีน้ำแต่ก็มีอยู่ เจ้าแน่ใจว่าเจ้าสิกินได้น้องบ่ได้ใช้ไล่ปานนั้น
ต่อ เอานั่นเหรอ
นี่จะก็มาช่วย
ค่อยๆได้ของตาเด้
จะเจ็บปะ
ใส่อีก
อ๋อ
น้องหัวเบิ่งจักกับน้องปะได้ใส่มักนาวเจ้าสิรู้สึกแนวใดนี่ก็รู้สึกนี่ จัดไป กัน ขนาดบีบซื่อๆเอื้อยยังน้ำลายไหลแล้ว สิกินได้อยู่บ่
เอาตัวเดียวไตเหรอ
ว่าเอาก็ ถึงลูกพี่ก็
อืม
ลูกพี่ก็
ไม่ชอบแค่ไหนอะไร
มีทองเขา ถึงมันทองเก้า
ตำบักหุ่งฝีมือน้องปะดา
จากหน้าตาเราจริงๆกัน เดี๋ยว
ค่อยๆตำได้ออกหมดได้น้องปะดาบ่ได้กินได้ ตำแห้งหลายน่ะ
อืม
คือว่าน้ำลายไหลเลยวะเนาะปะดาเนาะ คือว่าบ่ยากนะแต่ว่าเห็นแล้วคือว่าน้ำลายไหลแล้ว
กูซาสาโล
กูก่อหมู
หัวอยู่ในใจตลอดนี่เจ้าเป็นหยังบ่น้องปะดา อยู่ซื่อๆฮือๆนี่ ต้องมีมายังในใจแล้ว
ไป ไปตลาด เยอะ
น้องนาลาก็มา สบายดีน้องนาลามาเบิ่งตำบักหุ่งเข้านี่นะ นาลานี่ตาสองสันบ่ <laughs> เคยทิมเลย
เจ๊ง
ไปไสก็ต้องมีตาสองสันติดโต
มีผู้สาวหรือเปล่า เจ้าคงจักโลกิ้งป่ะ
ว่าสิไปหาเจ้าอยู่เฮือนเจ้าเนี่ยบ่ทันไปซ้ำ
ถามก่อนเนาะ เจ้าคงจักโลกิ้งอยู่ป่ะ ฮะ
เจ้าอยู่เฮือนนำไผนาละ
โลกิ้งบ้าน
นี่นำน้องสาวส่ง
น้องสายสองคน
อัน อาซากันนะ
สองน้องสาย
โลกิ้งว่าวันเจ้าพาโลกิ้งไปเล่นผู้สาว
ติดไหม ตาสองสันเจ้าน่ะเอาไปติดไป
แม่นบ่ โอ้
เทน
ไปติดอยู่ในแว่นหั่นน่ะแว่นประจำหั่นน่ะ
พาโลกิ้งไปเล่นผู้สาว
ไปติดอยู่ในแว่นประจำพุ่น
นี่นะผมจักว่าตอนนี้นะเซ็ง
น้องอาเซ็งบ่อยู่แล้วน้องอาเซ็งไปตลาด เอื้อยฟาร์มพอดีมาหอดหันพอดีสวนทางกัน ติดเบิ่งดู เป็นจังได อันนี้มันตอนบ่ทันใส่ตาสองสันเด้อนี่ บ้านนอกอะเซ็งเรามีเนาะบ้านเฮาเราบ่มีเนาะ
อืม กับไอ้เพื่อนน่ะเนาะ
ฮะ
กับไอ้เพื่อนน่ะเนาะ
บ่คนลาวคนเผ่าลาวหั่นน่ะส่วนหลายสิมีตาซ่องสันแล้วคนชนเผ่าเฮานี่นะ ส่วนหลายจะบ่ค่อยมีคนเผ่าม้งกับเผ่าอิวเมียนน่ะส่วนหลายบ่ค่อยมีตาซ่องสันหั่นน่ะ แล้วน้องอาเซ็งมีเฮาเราคือบ่มีปะ เบิ่ง นี่ตาซ่องสันออกมาแล้ว <laughs> ไข่น้อยนึงเนาะตาใหญ่ขึ้นมาน้อยนึง เป็นประจำ มาซองเบิ่งก่อนเด้อใส่ เอ้ยเบิ่งดู ยกขึ้นยิ้ม ยกขึ้นยิ้มโอเคนี่ เป็นตาแสบแท้ไป ตำแล้วมื้อนี้เจอกล้องดีแล้ว นาลาเปิดประตูนาลา มาหอดเจอของคักๆแล้ว พอดีเลยพอดีมาเจอตำมักหุ่ง
เอาเด้อบ่ต้องเกรงใจเด้อ
บ่ต้องเกรงใจเด้อนาลาเด้อ
เอานั่งนั่งนั่ง
น้องหัวบ่ต้องเกรงใจเด้อ
ฮะ
นั่งนั่งนั่ง
นั่งเลยนั่งเลย บ่ต้องเกรงใจ
นี่นาลา นาลาไปอันนั้นแล้วนี่นาลาเอ้ยเอามาตอนกินน้ำกัน
มาสิ
เอ้ยเฮ็ดแล้วแล้วเอ้ยก็เอามาเลย
น้องตามมา
ขอบใจเห็น
เอ้ยเฮ็ดแล้วเอ้ยก็เอามาเลยนี่
ไป
ลองชิมเบิ่งเอามาปั่นกันกินเบิ่ง นั่งลงนั่งลง กิน ตำมะฮุ่งนองปลาดาวมักนาวไล่แถไล่ว่า
ลาบบี้ให้น้องกินนะ
เนาะ
มากสาลีเนี่ย
อ้าวเรา
กินไหม กินเลยได้
กินตำมะฮุ่งน้ำน้องพอดีมาเจอน้องตำมะฮุ่งพอดีเลย
เป็นแนวใดรสชาติตัวเองเฮ็ด
ชาเกอร์อยู่ป่ะ เขาเจ้ามากินเพชรเนาะ
รสชาติตัวเองเฮ็ดหยองตัวเองเดี๋ยวอู
ค่อย้หาไปเห็นนั่นไอ้น้องเขาเจ้านี่แหละกินเพชรคนอื่นก็บอกกินนะส่วนหลาย
แซ่บ
มาด่ายัง
เอาเมื่อเขาเจ้ากินมันเพชรโพดบอลหรือไง
น้องหัวรสชาติบอกมามึงดูเป็นหยังน้องป้าดากินคำเดียวแล้วนี่เลย
ไป ล้างน้ำเชื่อมาค่ะ อย่าตื้อ
เอาดีๆป้าดากินคำเดียวแล้วลุกนี่เลยบ่ได้เด้กินบ่หมดได้
แต่กินมันด้วย พิสูจน์แบบนี้ต้องพิสูจน์
ให้นาลาซีมแล้วให้นาลาบอกรสชาติ สมมันบ่นั่นละ
อือหือ
<laughs> เอ้ยฟาร์มเบิ่งจักน้องบ่ได้ใส่มักนาวนี่ต้องส้มแน่นอน คือน้ำลายละ
อันนี้สำหรับคนเมาเนาะกิน คนแบบเมาเหล้าอะกินให้มันช่วงนะ หรือว่าคนเหงานอนง่วงนอนแบบเนี้ย
แม่นบ่
น้องใส่คอเด่น
เมาเหล้า
มอมเบียร์
เมาเบียร์นอนอยู่หันอะไร
อืม
ป้า
ไอ้ก็เดี๋ยวเราเป็นไปสั่งเราไปกินอยู่ใส่
ไปดองมื้อวานนี้นี่บ่
อืมเราเจ็บหัวหมดคืน
โอ้
ป้าดาก็ไปแมันบ่
ยังเมาค้างอยู่
แสดงว่าป้าดาเมาค้างเด้นี่ตำมัก
แล้วเข้าเนี่ยเอาเบียร์ให้เรากินแต่นะ
เออ
หุงเผ็ดๆ
พวกนี้บอกกินไม่กินปกติเราก็บอกกินเนาะ เออ
นี่ผู้สาว <laughs> ผู้สาวเฮ็ด
ผู้สาวมอมเหล้าอันมอมเบียร์ผู้บ่าว
เอื้อยเห็นอันไปเยอะทายลงสถานะพากันเต้นแท้เต้นว่านาราก็เต้นนำเข้าอยู่ติ
เป็นตาม่วนเนาะ
เป็น
นาราก็เต้นอยู่ในหันว่ะ
เป็นตาม่วนเสียดายบ่ได้มานำส่วนหลายมันมีแต่วัยรุ่นบ้านเฮามันก็เลยม่วนแม่นบ่ มันบ่มีคนอื่นมาปนเด้
ตอนเต้นหันแม่นเข้านี่ล่ะบ่
ก็ยังบ่นี่ใช่ป่ะแต่ว่าคนเข้ากินเขามาแล้วเข้า ไป อันนั้นนะเนาะ
ไป
เลยเขาคนอยู่บ่ไล่นะบ่มีผู้เฒ่าผู้นะ
อ๋อ
คน
เข้า
บ่
เขามาแต่งหันมีไผแน่ล่ะ
เอื้อยหมายถึงคนที่มาแต่งหั้นนะเข้าเมื่อแล้วบ่ตอนที่เจ้าเต้นหั้นนะ
ฝ่ายเจ้าบ่าวหันมีคนหลายอยู่บ่
เมื่อแล้ว
อืมคันเขาบ่เมื่อนี่บ่กล้าเต้นขนาดนั้นเนาะ
เขา บอกเขามีแต่อันเกาหลีสองคนคือเด็
มีแต่เกาหลีสองคนแล้วก็มีล่ามมา
บ่มีเลย
บ่มีมีแต่เจ้า
บ่มีเลย
ลาวแม่นเมียของลาวเองติเมียลาวก็ฮู้ภาษาเกาหลีติ
แต่
เออ
ฮู้หน่อยนึง
โอ้โห
เนาะแต่ เรียนจบม.ตรี
เมื่อวานนี้คนเกาหลีเอากันกับคนม้งนะพี่น้องเนาะแต่งงานกันผัวจักปีแล้วผู้บ่าวเกาหลี
34
34 ปีผู้สาวเด้
เมียเด้
ผู้สาวหัน18คือที่
เมีย 18 โอ้
โอ้ผู้สาว 18ผู้ผัวหัน 34 34 ปี
อันบัดนี้ฮู้อยู่บ่ค่าดองเขาเจ้าลมกันจั่งใดบ่ฮู้เรื่องเลย ฮู้แต่ว่ากินเบียร์แล้วแซ่บ
มีแต่เฮ็ดไปตามวาดตามโค้งเฮ็ดให้มันแล้วแล้วก็แล้วหั่นเนาะ
เขาเจ้าเฮ็ดหยังให้กิน
ทาง ฝั่งยิงมันจัดเองเลยแหละ
เข้าใจนะเลือดคือเก้าคือเขาไปกินเข้าเจ้า
อืม
มีแต่
ทั่วไปนี่
อ๋อคือเรากินดองทั่วไปหั้น
เอาเงินมาซื้อหมู เอาเงินมาซื้อหมูซื้อเต็นท์ซื้อโต๊ะซื้อตั้งซื้อน้ำซื้อเบียร์แล้วก็แล้วแหละเนาะล่ะ แล้วก็ที่เหลือก็ฝ่ายเจ้าสาวเฮ็ดกันเอาเองเลย
น้องน้องอันป้าดาก็บ่ธรรมดาเด้เต้นมื้อวานนี้เอ้ยเห็นน่ะ
<laughs>
<laughs> น้องหัวแดกกอดกันดูแดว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 
เสียดายบ่ได้มายังวะ
โอ้ย
มาคือสิคัก
ไอ้คนก็ อันนี้กันผมมากินมาไทยลงสาธารณะ
<laughs> น้องอันน้องก้าหันก็
กินหมอหรอ
น้องก้าใส่ชุดดำแม่นบ่น้องก้าน่ะเสื้อแขนยาวตัวดำเนาะเสื้อแขนยาวน่ะ เอ้ยเห็นน้องก้าเต้นแดวแดวแดวกับ
โอ้ นาลาบ่เมาค้างนำเขาบ่ เศร้าละ
บ่เมา
ช่วงละบ่
บ่ได้เมาแต่ไปเต้นนำเข้าอยู่
<laughs> บ่ได้เมาแต่เต้นอยู่เนาะมักเต้นเนาะ
น้องนัวก็เมาบ่
โอ้เขาแซ่ในตู้เย็นเอาออกมาสิกินได้อยู่ติมันสิบ่แข็งว่ะ
เนาะ
เจ้าน้องปลา
ขอบีบมึงดูโอ้
อืม
กินได้อยู่
ไปแบบเตา อันนี้กินได้อันนี้กินไม่ได้ละ
ข้าว ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
โอ้ปอนปอนมองกูจะเนาะ
ตัวนี้เป็นอะไรใส่บีบมึงได้
อันนี้บ่กินอันนี้แห้งอันนี้
โอ้แข็งพวด
มีอันพรมอยู่หั่นติ
เออกินตัวนั้นก็ได้ตัวน้ำอ่อนอยู่
<laughs> กินตัวนั้นพุ่น
เอ้ยมาจังปอนปอนมองกูเนาะกูเนี่ยมันชอบแล้วกูชินเนาะอย่างนั้นแต่มัน
ข้าว
อ่ะซิ
ไม่ได้
เหนียวติอันนี้นะ
มเบิ่ง
เป็นจ่าแล้วนะ
ข้าวเหนียว
อืม
โอ้มื้อวานนี้เขากินดองเขากินข้าวเหนียวเนาะ
เขาเนี่ยเดียวเขา
เจอเตอ
ตาหายใช่ไหมล่ะ
ลงมา
กินเลยกินเลย
บ่กินแล้ว
บ่กินแข้งโพด <laughs> แค่แนมมีแค้วย้ำเอารส
เตอเตอ
เด้เอาอันนั้นเด้ปันกันกินน่ะอันเอื้อยเอามาหั่นน่ะ
อุ้ยแต่มันน้องใจ
บีปันกันกิน
มันจะได้เลย มันจู้เลยป่ะ มันเจอเนาะ เป่าชิคือบ่คือว่าชิ มันคือมันมันกูกลัวถ้าเดียวมันจะจอ ก็เดี๋ยวมันจะจอมันคือ ใส่อันใส่แป้งบ่เนี่ย
บ่ใส่เลย อันปกติเอื้อยสิทู่ๆแบบมื้อนั้นเจ้ากับอาเซ็งไปลิ้นนำเอื้อยหั้นเนาะ
ไอ้ขอสูตรหน่อยนึงไอ้ยังบ่ได้กินซ้ำได้ บ่น้อยเดียวเอาน้อยเดียว
แต่ว่ามื้อนี้นะ
เอาแถวนี้แหละจับไว้
มื้อนี้เอื้อยปั้นเอา เอื้อยเจ็บมือเอื้อยบ่อยากทู่แล้วเอื้อยซอยๆๆแล้วเอื้อยเอาใส่เครื่องปั้นแล้วเอื้อยปั้นเอามื้อนี้นะ
ข้าวดังเนาะมัน ได้เนาะ
ใส่น้ำตาลบ่ได้ใส่กะทิเด้
บ่
มันคือตึงๆแบบอะไรทำไมคือใส่แป้งเนาะ
ตึงๆคือตึงๆอะไรทำไมวะซั่น มันเด้งๆขนาดเนาะมันเด้งดึงเด้งดึงขนาดแม่นแหละ เพราะว่าเอื้อยใส่เครื่องปั้นแล้วเอื้อยตื้มน้ำใส่น้อยนึงเด้ปกติเอื้อยคันเอื้อยทู่เอาคือเจ้ากับอาเซมไปเฮ็ดมื้อนั้นหั่นน่ะแบบนั้นหันจะบ่ใส่น้ำแล้วมันก็เลยแข็งกว่านี้แต่ว่าอันนี้นี่เอื้อยปั้นใส่เครื่องปั้นแล้วคันบ่ใส่น้ำแล้วมันปั้นบ่ได้หั้นนะ แล้วมันก็เลย บ่ค่อยแน่นแล้วมันแล้วน้อยนึงแล้วมันเป็นนุ่มๆเด้งดึงเด้งดึง
กิน กินแทนข้าวได้อันนี้
มันเป็นอะไรทำไมน้องนาราบอก
กินกับข้าวก็ได้
เป็นอะไรทำไมแสบอยู่บ่เป็นอะไรทำไมนี่
แซ่บ
แสบเนาะแสบบ่แสบก็ย่องเอาเด้อเด้อเทื่อหน้าบ่เฮ็ดให้กินแล้วกันบ่แสบนะ โอเคเนาะ กินซิมตำบักหุ่งดูนี่ลมดนจนลืมกิน แสบก็กินหลายๆโอ้พวกเจ้าบอกว่าแสบแล้วคือกินตำบักหุ่งนี่
เผ็ดเขากินประมาณเรื่อง
สมคือที่เอื้อยเว้าแท้ๆ มักนาวซองหน่วยบักยาว
โอ้ใส่มาเลยแต่สองมากเนาะ
แต่ก็แซ่บอยู่
เขาจะมักส้มมั้ง
แล้ว ถ้าอยากล้างมา
ต่ำ
<coughs> กันมักส้มกับเผ็ดนี่ถูกใจเลยแหละรสชาติแบบนี้นะ แซ่บดิ
ใส่มาไปที่ล่ะ
บ่ได้ไปให้บ่
กำลังสิไปแต่ว่าบ่ได้ไป
ยังเลย เอามาแม่
เราเลยนุ่งสุด
มากิน
เลย
สุด
อ๋อนุ่งสุดเตรียมตัวไปให้เอาแม่ นั่งหาตั้งมานั่งดู
เอาเปล่าเนาะ
อ้ายเฮ็ดหยังสุดอันนี้แหละเท่ที่สุดแล้ว
พี่เกิดมาแจ้งไว้ไหนมา
แบบนี้แหละเทไปเอีย เจ้าสิอ้ายเฮ็ดหยังสุดแนว
เท่แล้วตอนนี้นะ
บ่ได้เอาสิ
นี้แหละ
เปลี่ยนกันกับเสื้อไอ้ป่ะ
อืม
เอาหากระหูหากระเฮ็ด
น่าตกใจ
น่ารักตกใจ
<laughs> กินเลยไปเอียสมสุดใจเลยนะ
ทางหลังที่มันภาพง่ายกว่าทางหลัง
ได้คนมาเพิ่มแล้ว
มอตาตา
มาตา chị
เอาหมอกระเจเนาะ
một cái gì
นี่ได้กินซาลี่หั่นเด้ไปเอีย
Nó mình được chúa không nó có hả?
ซิมเบิ่งอัน ตำบักหุงน้องปะเด้อนะส้มแท้ส้มว่า แต่กระแสบ เหมาะสำหรับพวกเจ้าเลยแกงพวกเจ้าไปมือบ้านนี้นะ
เจ้าต่ำก็มีน้ำตาลใส่อยู่ป่ะ โอ้บ่มีน้ำตาลตัดมันก็เลยอันนั้นมีน้ำตาลตัดมันก็สีแบบหนึง
Để có của nó.
ใส่แต่ส้มอย่างเดียว
Tôm.
แต่ก็เลย ได้
Đây chứ.